สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ ตอนนี้บรรยากาศเศร้าๆนะครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับที่ศาลปู่ขาววัดบ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับเราจะมาจุดธูปมงคลตามเล่าขำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแสงทองพารวยสวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้เฮากะสิมาจุดธูปขอโชคขอลาภกับปู่ขาวเนาะค่ะ อยู่ที่วัดป่าบ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เฮากะสิไปขอโชคขอลาภปู่ด้านในกันเนาะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเฮาตามไปเลยค่ะ
ครับ บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับเงียบสงัดที่เหลือเกินครับพี่น้องครับ
นี่ค่ะจุดธูปขอพรปู่นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภ ปู่ขาวและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางนะคะที่ปกปักรักษาคุ้มครอง สถานที่อยู่ตรงนี้มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่ ลูกมาขอจุดธูปขอโชคขอลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาข้ามโขงงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอบุญบารมีปู่ขาวช่วยเปิดโชคเปิดลาภดลบันดาล ให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะ สาธุ
จุดเทียนก่อน พอจุดเทียนนำ
นี่
จุดเทียนสองเล่ม ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปในกันเด้อท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายครับ ผมบ่ได้มาขอโดนแล้วเนาะ
แม่น
วันนี้เป็นวันสงหลังจากสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรียบร้อย
อืมแล้วก็มาขอโชคขอลาภกับปู่ขาว
เราก็มาขอขอโชคขอลาภปู่คงจะเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงให้ครับ เอฟ ซี แล้วก็ ทีนี้ชาวบ้านและแสงทองพารวยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ให้เขาสามตัวตรงๆตามตัวในธูปเล่มนี้เด้อปู่เอ้ย
ลูกหลานมาเพิ่งบุญบารมีปู่เนาะ
ครับ ให้เขาเจ็ดแปดงวดคือแต่ก่อน
แม่น
เห็นว่า
แม่นค่ะ
ให้เขาซาเขาเลือกอีกมาอีกแน่จักครั้งจักรอบเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
สามตัวตรงๆแสงทองพารวยก็สิเอา ขนมหวานเนาะ
แม่น
เพราะปู่ชอบเขาเราซองของหวาน
เออแม่นเขาเราซองมาถวายปู่ สาธุ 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 ขอบารมีปู่ขาวและดลบันดาลให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี่แตกสามตัวตรงๆลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ ขอให้ ปู่ดลบันดาลให้แตกสามตัวตรงๆ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันเด้อค่ะ สาธุ
อ๋อยังไงแสงทองพารวย มาวันนี้
ค่ะรู้สึกปู่จะให้สามตัวแตกค่ะมืออื่นเนาะ
อื ม
ค่ะ เพราะว่ามันจุดถูกแล้วมันขนคิงลุกแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้
ค่ะ รู้สึกใดเนาะปู่ใจดีนะคะพี่น้องค่ะปู่ขาวมันใจดีนะคะเพิ่น
ครับ
มักซอยเหลือลูกหลานเนาะ ค่ะให้มีโชคมีลาภนะคะให้มีเงินมีทอง
ครับ
ให้ เอฟ ซี อ่ามีโชคมีลาภเนาะมื้ออื่นเนาะลาวพัฒนา
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขธูปกัน
เราก็ เราก็ทำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
แมนค่ะให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดนะคะพี่น้อง
เราก็อาศัย
แม่มันบารมีปู่ค่ะ
ครับ
ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เพิ่น
ครับที่เรามองบ่เห็น
แมนค่ะให้เพิ่นช่วยเหลือ
ซอยบันดลบันดาล
ค่ะ ให้เอฟ
โซเก่าสามตัวเนาะ
เนาะสู่เขาสามตัวเด้อปู่
ให้เจ้าที่ให้ เอฟ ซี เฮาได้อยู่ได้กิน
แม่นได้มีเงินมีทอง
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ
ครับ
ค่ะให้พี่น้องเพิ่น
เราต้องอาศัยพร้อมบารมี
แม่นค่ะปู่ขาวนี่ล่ะ ดลบันดาลให้พี่น้องเพิ่นมีโชคมีลาภ เฮงๆปังๆบรรยากาศเนาะ
เอาไปลุ้นตัวเลขในกันเนาะ
ค่ะแล้วเราลุ้นตัวเลขบรรยากาศค่ะ ตัวแรกมาแล้วค่ะพี่น้องคะศูนย์
โอ้ตัวเลขทำไมจึงใหญ่เลยเนาะ
ตัวเลขยางงามเนาะ อืม
ปกติไปจุด
ไงเบิ่งเกิงเลย
เออ ให้แบบชัดเจนเลยเนาะ
แม่นค่ะสามตัวแตกนะคะ ปูมันนี่ปูนะเพิ่นนั่งยิ้มให้อยู่พุ่น
ลองสังเกตว่า ธูปจุดนี้ที่จุดแค่สองสองเหลี่ยม
เนาะ แม่นค่ะ
แต่จุดอยู่ไปอยู่มาติดสามเหลี่ยมครับพี่น้องครับ
อืมมหัศจรรย์เนาะ
อืม
ธูปเล่มนี้บ่ได้จุดเด้อค่ะพี่น้องนี่
<laughs>
ตัวแปลให้กันในจุดแค่สองเหลี่ยมนี่
เออ
จังไดมา เหลี่ยมนี้ก็ติด
<laughs>
เป็นสามนะคะพี่น้อง
จุดธูปสองเล่ม
กลายเป็นสาม
ยื้อ เข้าไปมาติดสามครับพี่น้องครับ
ค่ะ
โอ้ผู้แสดงปาฏิหาริย์แล้วว่าเนี่ย
แมนค่ะ
ได้ครับขอให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย
เนาะจะใส่ปูจะให้สามตัวตรงบ่
แมน
อืม
อาจจะสามตัวตรงเอาตัวเลขไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ
โอ้ตัวเลขไงดีแฮง เนาะ
แมนชัดเจนดีอ้วนท้วนสมบูรณ์
ปกติตัวเลขสิบ่อุดมสมบูรณ์ปานนี้
อืม จุดธูปมหารวย
มาลงไป
<laughs> อืม รวยรวย อืมดับกับดับพร้อมกัน
หืม อ้าว อ้าว
<laughs>
เทียนดับพี่น้อง
อืม ดับกับดับพร้อมกัน
โอ้
เมื่อกี้ยังสามเล่มอยู่เลย
ยังติดสามเหลี่ยมติดสามอันเลยอยู่ครับพี่น้องครับ
อยู่ๆก็ดับพร้อมกันเลย
ดับกระดับพร้อมกันเลย
ปู สามตัวแตกเด้อ ผู้ใดมา
โอ้โหมาขอพรกันนะ เหมือนกัน
ศูนย์ศูนย์บ่ค่ะ เลขนี้ออกศูนย์ศูนย์บ่
เป็นโซนที่ขอสามตัวเลยบ่
เบิ่งจ้ะคือเลขศูนย์แท้ ศูนย์ค่าๆกันนั่น
โอ้ เหมือนโซนสามตัวเลยบ่ เป็นไปแล้ว
ตอนไหน
ครับผมครับผม
เป็นห่วงมันบังหน่อยๆดีๆมันดื้ออย่างมันแลนรถ
ค่ะเดี๋ยวเรามา สรุปเลขถูกนะคะได้ศูนย์ศูนย์เก้านะคะพี่น้องมากันวะนอค่ะ เอฟ ซี
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดี
ค่ะ
อ่า สรุป
สรุปเนาะเลขธูปเฮาจุดได้ศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะไปสรุปใส่สมุดอีกทีนึงเนาะ
หลังจากเราเราจุดมีเหตุบังเอิญ
เออมีเห็นบังเอิญเราจุดเราจุดอ่าเทียนเนาะ
อืม
เทียนสองเล่มแต่มันติดสามเล่มเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งแล้วค่ะ มันก็ดับพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องคะ
อืม
สามเล่มนั้นดับพร้อมกันเนาะค่ะอ่าไม่เรื่องบังเอิญแต่ทางที่เขาบ่ได้จุดอีกเล่มนึงเขาบ่ได้จุดเนาะ
เรื่องบังเอิญเนาะ หรือปูแล้ว แมน อืม
เขาก็งงคือกัน ป
แสดงว่าเราจะเข้าให้
ูแสดงปาฏิหาริย์
ให้เข้าสามตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออให้เข้าสามตัว เนาะก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับผมเดี๋ยวรอสรุปกับเสียงทองพารวยอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับพี่น้องครับหลังจากจุดธูปในสามตัวนะครับพี่น้องให้แสงทองพารวยสรุปให้ เอฟ ซี ได้ฟังอีกนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาสรุปตัวเลขเนาะค่ะที่เราจุดธูปขอโชคปู่ขาวเนาะค่ะเราจุดได้ ศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะตัดออกมาก็เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าหรือว่ากับกับหัวเนาะศูนย์ศูนย์หกก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์หกเนาะเพราะว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
ค่ะไปได้เนาะ เอฟ ซี มากันมาเนาะค่ะลาวข้ามโขงนะคะมื้ออื่นยี่สิบเอ็ดเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้อง ก็ให้เฮงๆปังๆรวยๆกันสุภูสุขคนเด้อค่ะขอบุญบารมีปู่ขาวเนาะค่ะดลบันดาลให้พี่น้องเพิ่นมีโชคมีลาภลาวพัฒนามื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆปังๆบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจะได้กาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
แล้ว
แล้วก็ฝาก
ตัวเลข
ตัวเลข อันไหนฝาประตูบ่
ในตัวเลขของพ่อเมียว
อ๋อแล้วก็แล้วจะมาบังเอิญนะวันนี้โชคดีเนาะเรามา
อืม
จุดธูปลาวพัฒนาแล้วก็บังเอิญเราได้เจอกับพ่อแมวเนาะค่ะพี่น้องคะพ่อแมวเออพ่อแมวให้โชคนะคะบอกตัวเลขเนาะค่ะอ่าหวยรัฐบาลไทยหรือว่าพี่น้องเฮาสิไปตามเล่าก่อนก็ได้เนาะค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะพ่อแมวฝันเนาะค่ะพี่น้องคะนี่พ่อแมวเพิ่นฝันได้เจ็ดสามห้าเนาะค่ะแล้วก็สองหกสองห้าเนาะค่ะแต่ในความฝันพ่อแมวพ่อแมวบอกว่าให้เน้นนี่ค่ะ
พ่อแมว แมวก็ให้โชค ครับ
เจ็ดสามสามเจ็ดเนาะค่ะให้หมุนเอาในนี้นะคะพี่น้องคะ
เอาตามเล่าก่อนเนาะ
อ่าเฮาก็ไปตามเล่าก่อนมื้ออื่นเนาะค่ะแต่อันของพ่อแมวนี่เป็นของรัฐบาลไทยเนาะ
แมน
แต่ว่าเฮาจะให้พี่น้องไปตามเล่าก่อนก็ได้ค่ะมื้ออื่นถ้าพี่น้องมักเนาะพี่น้องก็จัดเนาะค่ะ
ครับผม
อันบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเฮาก็
แค่ฝันว่าจะได้เนี่ย
ก็ฝันว่าไปเที่ยวที่ต่างประเทศ
อืม
ค่ะไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว เขียนอะไรก็ไม่รู้เขาบอกมันยังมันแย่งอยู่
เป็นเป็นเป็นภาษา
<laughs> เออเป็นภาษาเขา วันนี้ก็มีคนไทยอยู่นั่นเพิ่นแปลให้เนาะค่ะว่าเพิ่นก็เขียนตัวนี้ให้เนาะค่ะแต่ค่ะว่าเขาเน้นตัวนี้พี่น้องเจ็ดสามสามเจ็ดพ่อแมวบอกเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็เดี๋ยวจะให้ที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะไปลงคลิปของพ่อแมวในความฝันของพ่อแมวอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
ค่ะติดตามได้เนาะค่ะที่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะพี่น้องค่ะ
เอาไปเป็นเกณฑ์แนวทางเนาะ
แมนค่ะ อันนี้สุดท้ายนี่เนาะเสียงทองพารวยก็ไม่มีอย่างเนาะค่ะขอบุญบารมีปู่ขาวเนาะค่ะ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะค่ะปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี เนาะค่ะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆเนาะค่ะถูกหวยลาวพัฒนาปัญญากันเนาะค่ะมื้ออื่นเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ
สาธุรวยๆเฮงๆปังๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ